นายกอนุทินจะแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทไหมมีหลายคนถามมาตอบชัดนะครับในวันที่ 6 กันยายน 2568 นะครับและแล้วประเทศไทยก็ได้นายกคนที่ 32 แล้วนะครับนั่นคือคุณอนุทินนั่นเองนะครับเป็นนายกจากทางพรรคภูมิใจไทยเนาะสตางค์ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับในส่วนของนโยบายเงินดิจิทัลของคุณอนุทินเนี่ยยังไม่ได้เจอนะครับสตางค์ไปตามข่าวมาว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีนโยบายอะไรบ้างนะครับ 1 เงินกู้ฉุกเฉิน 50,000 บาทต่อมานะครับมีการใช้ระบบค่าโดยสารนะครับโดยเฉพาะรถเมล์ไฟฟ้าเริ่มต้น 10 บาทสูงสุด 40 บาทแล้วก็มีนโยบายเพิ่มค่าตอบแทนอสม.เป็น 2,000 อันนี้เพิ่มไปแล้วนะครับแล้วก็มีนโยบายน้ำดื่มฟรีสะอาดติดตั้งทุกหมู่บ้านแล้วก็มีฟรีกองทุนประกันชีวิต 60 ปีขึ้นไปนอกจากนี้ก็มีโครงการพักหนี้ 3 ปีทั้งต้นและดอกไม่เกินคนละ 1 ล้านบาทแล้วก็มีโครงการเกษตรกรร่ำรวยนะครับโดยจะรู้ราคาก่อนปลูกนะครับแล้วก็สามารถรับเงินก่อนขายได้หากผลิตภัณฑ์ทางเกษตรกรเสียหายมีเงินประกันนะครับโดยล่าสุดเนี่ยก็จะมีนโยบายทางด้านเศรษฐกิจประมาณนี้แต่ยังไม่มีนโยบายเงิน 10,000 บาทนะครับถ้าอิงจากวันนี้นะครับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยยังไม่มีแจกจากทางท่านนายกอนุทินก็ต้องรอนะครับแถลงต่อไปในอนาคตว่าท่านอนุทินเนี่ยนายกคนปัจจุบันของเราเนี่ยจะนำโครงการเงิน 10,000 บาทกลับมาแจกอีกไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่เฟส 3 เฟส 4เนี่ยอย่างสตางค์ก็อยู่เฟส 3 ก็รอกันแบบ จะได้หรือเปล่าเนาะคุณผู้ชมคิดว่าเราจะได้เงินดิจิทัลจากทางนายกอนุทินไหมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้หากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสตางค์จะไปตามข่าวให้ย้ำอีกครั้งว่านี่คือข่าวในวันที่ 6 กันยายนนี้หากในอนาคตมีการเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนอย่างไรจะตามข่าวให้ต่อดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ